เมื่อ เราสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ก็ให้ทุกคน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรา อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่ง ตึง หรือเกร็งนะจ๊ะ ให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว แล้วก็นึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน มาจนกระทั่งถึงวันนี้ ที่เราได้ มานั่งฟังธรรมกัน ได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ เป็นดวงบุญที่ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรือใสเหมือนน้ำแข็ง เหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้านะจ๊ะ ให้ใส บริสุทธิ์ กลม รอบตัว เหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้ใจ หยุด นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ไปที่กลาง ดวงบุญนั้น หยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ไปที่กลางดวงบุญ ที่อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ของเรานะจ๊ะ แม้ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เพราะดวงบุญก็มีอยู่แล้วในตัวของเรา ต่างแต่ว่าเป็นของที่ละเอียด บริสุทธิ์ เราจะเห็นได้เมื่อใจของเรานะละเอียด เท่ากับดวงบุญนั้น ซึ่ง ใจจะละเอียดได้นั้น ก็ต้องหยุด ใจ นิ่ง นุ่ม เบาสบาย อย่างต่อเนื่อง พอถูกส่วน ก็จะเห็นเอง เกิดขึ้นที่กลางกาย ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชร และยิ่งกว่านั้น ใส เกินความใสใดๆเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า เพราะฉะนั้นให้เอาใจ หยุด นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย แล้วก็ทำความรู้สึก เหมือนตัวของเราเนี่ยขยายใหญ่ขึ้น ดวงบุญของเราก็ขยายใหญ่ขึ้น ครอบคลุม ตัวของเรา ขยายใหญ่ขึ้น ครอบคลุม สมาชิกภายในบ้านของเรา หรือผู้อยู่ที่ข้างเคียง ให้ทุกคนได้รับกระแสทานแห่งบุญนี้ และทำให้เกิดความบริสุทธิ์และความสุขขึ้นมาในใจ นึกขยายให้ครอบคลุมบ้านของเรา เพื่อนบ้านของเรา ไปทั่วหมู่บ้าน นึกขยายให้ครอบคลุมไปถึงตำบล ให้คนทั้งตำบลสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญ พ้นจาก ทุกโศกโรคภัย และสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ให้ขยายไปครอบคลุมอำเภอ จังหวัด ประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน นานาชาติ ทั่วโลกใบนี้ ให้โลกใบนี้ใส เป็นแก้วเป็นเพชร ให้สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยที่อยู่บนโลกใบนี้ ให้ใส บริสุทธิ์ ปราศจากมลทิน ที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานของชีวิต ให้มีแต่ความสุข กายสบายใจ ให้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์ มีความสุขในปัจจุบัน มีความรักและปรารถนาดีซึ่งกันและกัน ให้ใจของเราขยาย ออกไปยัง จักรวาลน้อยใหญ่ ครอบคลุมดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาวทั้งหลาย หมื่นโลกธาตุ แสนโกฏโลกธาตุ อนันตจักรวาล ให้ขยายไปทั่วถึง ภพทั้งสาม ทั้งกามภพ รูปภพ อรูปภพ ให้สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากมลทิน ที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานของชีวิต ให้ทุกคนสุขกายสบายใจ ให้ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ให้มีความรักและปรารถนาดี ซึ่งกันและกัน ปราศจากความหวาดระแวงกัน ปราศจากความเป็นปรปักษ์ซึ่งกันและกัน ปราศจากความรู้สึกที่เป็นอริ เป็นข้าศึกเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ปราศจากความขัดแย้งกัน ให้มีแต่ความรักและปรารถนาดีซึ่งกันและกัน ส่วนใครที่หยุดใจได้แล้ว เห็นดวงธรรมชัด ใส สว่างกระจ่างอยู่กลางกาย เหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก หรือยิ่งกว่านั้น ก็ให้ใจ หยุดอยู่ในกลางดวงธรรมนั้น ใคร หยุดใจได้เข้าถึงกายภายใน จะเป็นกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์ กายรูปภพหรือกายอรูปภพ ก็ให้หยุดไปที่กลางกายนั้น อย่างสบายสบาย ใครที่เข้าถึงพระธรรมกายภายใน เห็นได้ชัดใส แจ่ม กระจ่างอยู่ที่กลางกาย เหมือนอยู่กลาง อวกาศที่โล่งๆว่างๆ ก็หยุดไปในกลางองค์พระ พอถูกส่วนองค์พระท่านก็จะขยายออกไป แล้วก็มีองค์ใหม่ ผุดผ่านมาในกลางนั้น มาแทนที่เดิม แต่ว่าใส กว่า สว่างกว่า บริสุทธิ์กว่า แล้วก็มีอานุภาพมากกว่า ที่ทำให้กายวาจาใจของเราเนี่ย ใส สะอาดบริสุทธิ์ ตามท่านไปด้วย ให้หยุดใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะจ๊ะ หยุดไปเรื่อยๆนิ่งไปเบาๆสบายๆแล้วเราก็อธิษฐานจิต ด้วยอานุภาพแห่งบุญทุกบุญดังกล่าว กระทั่งบุญที่เราได้ เจริญสมาธิภาวนา ให้เราสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บาปกรรมอันใด ที่ทำให้ใจตกต่ำนำไปสู่อบาย ก็อย่าได้กระทำให้ดำเนินชีวิต ถูกต้อง ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต คิดสร้างบารมีอย่างเดียว ไปจนกระทั่งหมดอายุไข มันละโลกไปก็ให้ไปพักกลางทางที่ดุสิตบุรี วงบนพิเศษเขตบรมบริษัท พอถึงเวลาที่จะลงมาสร้างบารมี ก็ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีให้สมบูรณ์ ที่จะทำให้ได้สร้างบารมีได้ สะดวกสบาย จนกระทั่งหมดอายุไข ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม แล้วก็อธิษฐานจิตอย่างนี้ไปเป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนปัจจุบันในชาตินี้ เรายังสร้างบารมีอยู่ ให้ร่างกายเราแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้อายุขัยยืนยาว สร้างบารมีกันไปนานๆให้มีสายสมบัติ เชื่อมโยงทรัพย์หยาบให้เราได้มาสร้างบารมี อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอบอุ่น เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เราได้เข้าถึงธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประกอบหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ท่านได้บรรลุ อย่างสะดวกสบาย อย่างง่ายได้ อย่างถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ก็อธิษฐานกันไปอย่างนี้ นะจ๊ะ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโต ภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอ
สาธุ